มาสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่บังอรก็มีคอนเทนต์ใหม่นะคะ ก็คือการไปเก็บขวดขายนั่นเอง เอ่อที่เมืองที่แม่บังอรอยู่นะคะ เขามีเทศกาล ดนตรีนะคะเขาเรียก Jazz Festival นะคะ แล้วแม่บังอรก็จะถีบจักรยานรอบเมือง เพื่อไปหาเก็บขวด เพื่อเอาไปหยอดเครื่องอัตโนมัตินะคะ เรามาดูกันว่าตั้งแต่เริ่ม ตอนนี้เขาเริ่มตั้ง เต็นท์ต่างๆแล้วนะ ก็มีนักท่องเที่ยวมีอะไรต่างๆนานา เขามาเริ่มกินเริ่มดื่มในเมืองนี้เนาะ เดี๋ยวแม่บังอรจะไปหาเก็บขวด เก็บกระป๋องนะคะ ตามถังขยะนะคะ มาดูกันซิว่าวันนี้เราจะได้เท่าไหร่นะคะ ตามมาเลยค่ะ มาค่ะถีบจักรยานได้รอบเมืองแล้วนะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ก็ใส่ถุงมืออยู่นะเพื่อนๆ แต่เมื่อกี้อยู่แบบเขตชุมชนผู้คนเยอะแยะนะ ก็ไม่กล้า ไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าถ่ายนะ จ้า ไปกันต่อเลยนะ ก็ได้เยอะอยู่นะคะ แต่ว่าตรงเขตในเขตชุมชนเยอะๆนะไม่กล้าถ่ายเนาะ <laughs> มันก็มีความเหนียมอายเหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็ท้าทายดีนะ เรามา ทำให้มันครบหนึ่งอาทิตย์เลยนะ ก่อนลูกจะมา มันก็ไม่เชิงหนึ่งอาทิตย์เนาะ ลูกกลับมาเมื่อวันอาทิตย์นะคะ ลูกไปอยู่กับพ่อเนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจนกว่าลูกจะกลับมาเราจะได้เท่าไหร่เนาะ แต่ยังไม่ขายวันนี้หรอก เดี๋ยวจะเอาไปสะสมไว้ใต้ห้องใต้ดินที่บ้านนะคะ โอเค เราไปต่อ อืมนะเพื่อนๆ ตอนนี้ไม่มีคนเนาะ ถ่ายได้นะ ไม่อาย <laughs> ก็จะอยู่อย่างนี้เนี่ย ขวดแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้เท่าไหร่ สองโคนนี่เห็นไหม สองโคน <laughs> อะไรไม่เคยทำต้องทำนะเพื่อนๆลองดู สองโคนเหมือนกันนะ คงไม่มีแล้วมั้ง โอ้ย นี่ เดี๋ยวไปเททิ้งทีหลัง ไม่มีขาตั้งกล้องนะเพื่อนๆ อ่ะ อ่ะ อย่างนี้นะ เขาเรียกว่าเก็บขวดขายนะเพื่อนๆ ไงล่ะ ไงล่ะ ไปทางนั้นต่อ มีรถเบนซ์คันเดียวก็คุ้มนะคะ ไปทั่วเนาะ อันนี้มีไหม มีอยู่นะ ดูสิเขาทิ้งอย่างนี้เลย แล้วก็เก็บนะคะ อันนี้ก็สอง สองโครนเหมือนกัน ก็จะเวียนหัวนิดนึงนะเพื่อน เอาไว้ก่อน ในข้างในก็จะมีอยู่เห็นปะ ก็หยิบเลย แต่ไม่ได้ไปค้นไปรื้อมากมายเนาะ ก็ไม่ได้ไปแบบว่าไป ไปควัดสินะไม่ได้ไปควัดนะ อากาศโอ้โหลมคัน แพ้ลมพิษเพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะอาบน้ำแล้ว นะ เดี๋ยวมาให้ดูว่าเก็บได้เยอะแค่ไหนมาถึงบ้านแล้ว ก็ล้างไม้ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เสร็จสรรพเรียบร้อย นะคะ แล้วก็เอาแอลกอฮอล์ลงไปเช็ดที่รถจักรยาน อืม เดี๋ยวมาดูว่า ได้เท่าไหร่ <laughs> ได้สองถุงอยู่นะเพื่อนๆ นี่เบ้าตาดำๆนี่ไม่ใช่อะไรนะ นอนดึกจ้ะ อือฮึ นี่เด้ คอนเทนต์ของฉันสิเป็นยังไง การเก็บขวดขาย หามาเบิ่งกันว่า เก็บประมาณ สามสี่มื้อก็สิเดี๋ยวสิเอาไปขายแล้ว เดี๋ยวคลิปนี้แม่งอนก็ขอตัวไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเริ่มเก็บใหม่มื้ออื่น เดี๋ยวสิมาลองเบิ่ง โอเค จ้า โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ คลิปนี้แม่บังออนลาไปก่อนจ้า บ๊ายบาย happy